You move it, you copy me. Going, going, going. When she moves, she's like a belly dancer. She's shaking her ass to
Shortstories ตอน เจตนารมณ์ของมาสุมิ มาสุมิมาที่ห้องของ Ayanokoji ด้วยเหตุผลบางอย่าง เมื่ออาริสุสั่งให้มาสุมิจับตาดูเขา ซึ่งเธอรับรู้ถึงความสามารถของเขา มาสุมิยังคงเรียกร้องอย่างไม่สมเหตุสมผลกับ Ayanokoji ราวกับว่าเธอกำลังทดสอบเขา แต่ Ayanokoji ยังคงตอบกลับเธอด้วยท่าทางที่ไม่พอใจ เธอบอกเป็นนัยว่าเธอได้ไปที่ห้องของฮารุกิ ยามากุจิ ซึ่งเขาไม่มีท่าทีหวาดระแวงเท่ากับ Ayanokoji เลย ต่อมามาสุมิถาม Ayanokoji ว่าเขาคิดยังไงเกี่ยวกับจดหมายฉบับนั้นที่ระบุถึงโฮนามิอิชิโนเซะ Ayanokoji ตอบว่าเขาไม่รู้อะไรทั้งนั้น และไม่สนใจที่จะเอาเรื่องนั้นเก็บมาคิด เมื่อ Ayanokoji ถูกมาสุมิรังควาน ซึ่งเธอนั้นอยากรู้ว่าเขาคิดยังไงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับอิชิโนเซะ Ayanokoji บอกว่าเขาไม่สามารถตราหน้าใครๆได้ว่าคนนั้นใจดีหรือคิดร้ายกับเธอ เพียงแค่เจตนาที่จะกลั่นแกล้งเธอ มาสุมิพยายามทดสอบ Ayanokoji เพื่อยืนยันว่าเขาจะมีประโยชน์พอหรือไม่ เพราะเป็นภารกิจที่เธอได้รับมอบหมายจากอาริสึ ถ้าพวกเธออยากรู้ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ อย่าลืมติดตามตอนต่อไปด้วยนะ